ฝึกซ้อมรำไทย และที่สำคัญ ศาลาหลังนั้นถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว ททศพลหันไปมองช้าๆ ที่กลางศาลา ร่างของหญิงสาวในชุดรำสีแดงสดยืนอยู่ มือเรียวสวยค่อยๆยกขึ้นในท่วงท่าที่อ่อนช้อย ใบหน้าของเธอแต่งแต้มด้วยสีแดงและขาว ดวงตากลมโตฉายแววอ่อนหวาน แต่กลับดูน่ากลัวอย่างประหลาด ที่ริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มบางๆ เหมือนกำลังเยาะเย้ยอะไรบางอย่าง ททศพลยืนตัวแข็ง เขาจำหญิงคนนี้ได้ เธอคือนางรำที่เคยมาหาเขาในอดีต หญิงสาวผู้ที่เคยคุกเข่าขอให้เขาทำพิธีแก้ของให้ แต่เขากลับพรากชีวิตเธอไปอย่างเลือดเย็น ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ที่ป่าหลังวัด ทิ้งไว้ให้กลายเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนราง จนถึงวันนี้ เสียงระนาดดังขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวเริ่มร่ายรำ ชุดรำสีแดงพลิ้วไหวตามแรงลม ททศพลพยายามข่มใจ หลับตาแน่นสวดมนต์ในใจ แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ร่างนั้นยังคงอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ คือขณะ